เียงนากระทรงหูกุกเนม้มข้าไปในวาเมนลี่มีแต่เครื่องของเขาหฮงอยู่อันนี้ก็ว่าเก็บว่าเมียนแหละพี่น้องเนาะตอนเมื่อกะกีแม่ส่วนนี้ยันฝนห้าก็เลยเอาเขามาไหว้อยู่นี่เนาะกระตกกระตาม,มาเบิงมุมนี่ยกระเชียนประมาณนี้เลย บันโนกอกหอกนาเห็ดจังไดสนะเสียงต่ำเขาเบือเปิิงเปิิงอยู่ใน,ในเงินผูกกำลังเห็ดอยู่เห็ดกินเนะาะสบายดีสาบายดีตอนํำเด้อยินดีตอนหับเขาถูสองเสาวันหล่นถุงเดือทุกคนหมูซึกวไามิตรว่าโอพิดเลยสวยจักเป็นอย่างแคาสัวผิดดีแม่ครัวเขามาเร็วประจําการค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าจนใหญ่ายางยเห็ดสูลูกสุดเตากินอีก <c oughs> หามอะไรก็เห็ดให้กินได้เด้ออยากแสบๆเนาะมีแต่แม่เท่าน,านั้นเลยเห็ดกินแสบสุดลูกนี่จะน้อยจางจะน้อยเค็มเม่เห็ดเค็มเมย์เห็ดเค็มเมยกิน,น,กนกากะตีอยู่เนาะอันนี้เห็ดโอเห็ดพอเขาแบ่งไปหายป่าขังบ่อนนะป่าลานเราแบบคารํามนะทุกคนเนาะคน <c oughs> เฮาอันแซลพายอ,อีตู้ข่อยป้อนคือในหันบ่เด้กอันนี้แกงมื้อนี้เนาะเฮาอยากเฮ็ดหลายเมนูเฮาแกงซัมเฮาแบบว่ากินเบิดหนะั่นน่ะเพราะว่าเวลาผ่านเป็นหอดมื้ออื่นเช้าแล้วมันก็สิกินบ่แซ่บคิดเมนูผัดกะเพราเห็ดเพาะนี่อันนี้น้องใหม่มกำลังเริ่นโอ้น้องใหม่หัน่นต้มเนาะตัวแจ็คในอีแม่เพิ่นเศษน้องใหม่ส้ม อันนี้พักติ๋วพี่น้องแกงใส่ยพักติว๋วอันนี้พักนั่งตู้เนาะหรือว่าใบแมงลักโบยับโฟกัสอีกเลยแล้วเพื่อนก็สิแกงใส่ยพักหวานเนาะอันนี้สูตรแม่สวนเองเด้อผู้ใดที่แบบเคยแกงใส่ยยังหมักแบบไรก็แล้วแต่เออน,น,นเบบาะแม่จ์จะเย็ดแบบน,นั้นไดยเขียดเด้เพื่อ,อนนมันจังนานเบิร์ตมันจะได้กินลาเมยอย่าบอกแบบนี้ข่อยสิด่างน้ำเลย <laughs> ข่อยสีถูกน้ำเ,เลยกินข,อขอาถ้ามึงขาข่อยแห้งรวย มาเพิ่เอื่นถทมได้บเฮดได้บเฮดหอนบูปลาใครบ่มีคึ่งรถมือเส้านี่ก็พาะแห้งปวดเบิดแขนทางมันเปื่อนเนาะมันแหละคนทางประเทศแล้วพี่เนอะเอฟซีว่าเดาทางไปเดาอังคารเตือคอยคิดว่าคันทางไปเดาอังคารคือสิบลำบาาขนาดนี้ทุกน้ำลายพดบ้วยจะเละเพื่อใส่เขาเบื่อใส่เขาเบื่อ เพิ่นใส่ผ <นะ S 2> ักจิ๋วผักกวนลงไปพี่น้องอแล้วก็ใส่เขาเบือเวลาแกงเห็ดพอเน,อะนาะซ่อนหมักนะแกงใส่เขาเบือน,น้อยนึงแล้วมันก็สีแบบนัวๆค่นนะนะถ้าเ้าบัวใส่มันจะเป็นนํำแบบใสเกินไปค่ะยังว่าหละการเห็ดอยู่เห็ดกินแต่ละเขตบุคืันเนาะบางคนกะแกงใส่แต่น้ำยนาย่านั่งซื้อ,อ,อฮันเดย์เสียบเทแนอนอย่าโฟกัสหมอแหกแต่กระโปูทางหลังเด้อ

เสพแต่แนนนอนเสพผักอิกตือก็เสพก็ไม่เบี่ยงเงนเลนหลุดพื้นจพื้นตู้ค่ะกอรวาสีเอ้นำปาะนีมันทำใน้เราอส่วนเถอเดี๋ยวผูเชียวเป็นหัวนะกอรวาสีเอาลำปานมาปลูกว้ามาเด้อแกงเฮ็ดพอหอมหวนห่วเลยนี่ทุกคน แกงใส่ผักหวานนะแซบสูตรแม่รุนเด้อนี่ฮะเนาะผักหวานกันจะใส่ดอกกะเจ้าพ่อผักหวานบาดข้าวกระเพอมัออนยังอ,อยู่<า>เหมือนเคยเ้ยดิอ๋ดลูกไก่สุดมากไปแซบเฮงมาเด้อกิ <head salt. S 2> อนข้าวแรงแกงเฮ็ดพน้ำกันพี่น้องแซบครั้งแหลกของปีเลยได้นี่ไ,ไปหากับแม่อู ไปหากับแม่เมือก่อนนะก็ได้สองสามดอกเมื่อนอี้ก็เลยสื่อามาส<อ>ู่แม่กิ่มันหายากอะไนหนัวอยู่บอกเตุเพสื่อถึงเขาเขแกงเหตพราได้ไปนอกขนกระตัมกวดอยู่ที่น,นั่นเหตพราจะนำอ้อเจาะคืนเสรยไหมเขาเห็นบ่ีโจ้ไหมอนี่ สองแสียงแย่งเก่งนองไหตยุ็ดกินไพกินมันเพิ่มมากเก่งนอไมมเพิ่มมาแก่งนองไหม,ม,แ,ไมแต่ว่า่อนอยากเก่งบางที่คือรัวเป็นน้ำคว่มเพิ่มเมื่อนี้ลงทึนเอาจองอีแม่ไปหอ่อเขาแนวกิน เดี๋ยวเขากเขาไม่แล้วเดกันนะตุ่ยชวนติดอยู่หัวไม่ฮาเหตุบัวแดงสงสัยก็แบบห้าวแล้วขั้นห้าไปโดยที่ห้าวไถือยังเลยได้ได้เห็นมันเป็นหยาดแต่นี้ยเนี้ยกินเนี้ยหยทำมาถือผัดไก่เอาคันบางหังน้ำไป่เราโบได้ถือป็นได้เลยหิ้งอะไรขี้เหรดิ แกะเป็นตะโกบนไปเยเธอมันก็ขี่รถไปนั่นเนาะขี่ตะเกียบมันเป็นหยางกับตะบุกจำไม่ออกไปเลยหลงแต่บ้านเออกไปละแก่คนนั้นเป็นทางที่มันออกเป็นหอดอืมประมาณไประชามูลนะ

ไม่ไหม้นะคนในบ้านเขากับแบบลูกคนถี่แบบพาชิ้มาไปหาเพื่มากจะคลายมับอกระยะแบบคนมันท้าได้เขาก็ไปคลายหายายทีไหมค่ะคนแก่เลย <S <S เราขายโลสามเซนหาให้ไหมเล่ากันยังสื่อกินเอื่อยนะเราสื่อสองสามโลกูณเราสื่อ,อยันโบได้แบบนี้แั่เดี๋ยวนี้โลเซนเจ็นแล้วเสียดายเฮ้เสียดายเดี๋ยวว่ามาไม่ไหม้เราสื่อโลสามเซนหาเอื่อยยังสื่อกินแล้วว่าคนอยาก

มากเลยขอบค่ณจีป่าปาบ้นบนานบอกนะเสียงเทน้ำลูกก็อยากเบิ่งใส่ปไปแดงก็ขึ้นว่าพอดียังเป,ป็นเย็นไปแดฟฝนสียอยู่้มือกี้กินไม่พร้อมพอไปแล้ะเมิ่ง็จะอกาอกแท อดมืออื่นกับห้อหมูจะจบไม่ถ่ามันคมเลยแค่ขคมไหมจะตุ่นตยวนตณตกลายแล้วมีอะไรมาคมทำไมบอกตะคุนดันเนี่ยเน็บขุนขอบ้านกรทุไม่ออกมาเนื่งเรื่องหัวโรคตลาด Lông thể đi mưa buổi nắng ta lại bỏ mở lợ con chào buổi nắng đây thì lông cả mới lông á ta lại cả mới lông thì hả một trăm năm lắm thì, có chắc à. thì, ừ. thì ừ. lông một trăm đó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp หน้ามันสดแเนดหน่อยเอาน่อยเดียวนก็แ้งนี่จางเอี้กจังแล้วเขาว่าเขาาเขาจะมักน้จางแาดจุดหอดสมแหลนหอดแจ๊ Ba bóp phôi được mắm mùa môi môi mắt môi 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 เขาประมาณทรงทำอแบบตอนตอนอยากได้เขาจะทำไมอยากแบบนั้นอกตกระแสุดๆก็รก็ล้ดตายเลยมันเปดหมัเลยเราเคย แล้วุนีน่มันงก็แล้วคนเกาหลีเุ่นก็รุูกนุ่มากินุกคดอกมันอ่อนพอดีกินแล้วมันกึึดนะึันะท็ให้พอผ่าต่พอ,อยหมดแง่ี่พอผ่านกลางเนี่ยอีกอ,อื่นเลยแนบ

กินข่าวกับบิงแล้วตาชิรับเลยเนี่ยตื่นเช้าทุก8โมงตื่นสีมงมันกัดหลอะถิงมืไปหาบุญ8ตีสี่โดนย่าพ่อต่อโ่องให้จะเอาที่ยังผูงเช่าอะไรเช่ามาแล้วพว,ก,วบกบอกให้ชาเช่ามาช่ยวยจุดมันเข้าชุเข้าเดี๋ยวไปถาเขา ไม่เอาไกนอะไมาชิ้นเหไม่เห็นถองอยมานะับไปอยูนูนนี่ยังมาไต่คุณนม่ไม่ โอเคเ็ดถราทุกคนเมืออีก็คือว่าแส่บสมเหงสมแหงขามาสื่อญุ่นอยู่เนาะขมเซ่มากันยนี่บคือเก่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้คือสีได้ลฟเลยเด้อขอบใจเบิร์สซูคูซูคผนที่ติดตามก็เป็นกำลังใจสาวันเด้อเนาะไปแล้วสบายบ๊าย้า